วันนี้นะครับผมก็ได้รับเงินอีกแล้วนะครับผมอยู่ที่ 0.00096487 BCH นะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็ได้รับเงินอีกแล้วนะครับผมอยู่ที่ 0.00096487 BCH นะครับผมก็ได้รับในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2021 นะครับก็คือวันอังคารนั่นเองนะครับก็เป็นแอปที่ทำเงินได้ตลอดเวลานะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นหรือว่ายังไม่เคยลองเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะครับไปลองเล่นกันได้นะครับวิธีการสมัครก็ดูตามคลิปที่ผมได้สอนไปนะครับผมโอเคนะครับมาอัปเดตนะครับการถอนเงินนะครับผมแอปนี้จ่ายแบบ auto นะครับผมในส่วนของแอปฟรี Bitcoin Cash นะครับผมนี่เลยจ่ายเงินจริงนะครับผมก็จ่ายตรงเวลาตรงวันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแอปกันนะครับผม โอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาในแอปนะครับผมมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนด้านบนนะครับในกรอบสีดำนะครับมันจะแจ้งเตือนว่ายอดที่เราถอนออกไปเนี่ยมันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับตามนี้นะครับผม ทางแอปเนี่ยเขาจะจ่ายแบบอัตโนมัตินะครับทุกวันอังคารนะครับผมเงินจะเข้าทุกวันอังคารนะครับเพียงวันเดียวนะครับใน1อาทิตย์จะถอนได้แค่วันอังคารเท่านั้นนะครับ ยอดที่เหลือด้านบนเนี่ยจะเป็นศูนย์นะครับผมซึ่งมันจะถอนออกทั้งหมดนะครับมันจะตัดยอดออกทั้งหมดเลยนะครับผมไม่มีเหลือเลยนะครับเราก็เริ่มเก็บใหม่ได้เลยนะครับวิธีการเล่นของแอปนี้ง่ายมากนะครับผมแล้วก็ยังทำเงินง่ายมากๆอีกด้วยนะครับราคาของ BCH ตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นสูงด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะเรามาดูวิธีการเล่นก่อนวิธีการเล่นเนี่ยให้เราสังเกตด้านบนนะครับมันจะมี เส้นสีเหลืองนะครับกดเข้าไปเลย ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการสุ่มตัวเลขหรือว่าเป็นการสปินนั่นเองนะครับก็ให้เราสปินไปนะครับผมสปินไปแบบนี้เลยนะครับสปินไปเรื่อยๆนะครับผม เราจะสปินไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับจนกว่าเราจะพอใจกับคะแนนที่เราจะได้นะครับผมหรือว่ายอดBCH ที่เราจะได้นะครับผมเขาจะเรียกเป็นซาโตชินะครับสลับยอด Bitcoin นะครับผม สมมุติว่าเรายัง ไม่พอใจกับยอดที่เราจะได้นะครับก็ให้เรากด สปินด้านล่างนะครับเพื่อที่จะทำการดูวิดีโอเพื่อที่จะรับสปินเพิ่มนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อเราสปินเจอ Bitcoin แบบนี้นะครับมันก็จะเด้งขึ้นไปด้านบนนะเป็นโบนัสนะครับนี่เจอในส่วนของ Bitcoin สีทองอีกนะครับก็เด้งขึ้นไปยอดด้านบนนะครับเพื่อที่จะลุ้นรับโบนัสนะครับผมแจ็คพอตนะครับอยู่ที่ 100,000 ซาโตชินะครับถ้าเราเจอ 100,000 เนี่ยก็คือโอ้โชคดีมากเลยนะครับก็ได้มาที่200นะครับก็กด continue นะครับแบบนี้เราสปินต่อไม่ได้แล้วนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นโบนัสนะครับเคมนะครับอันที่3นะครับอันที่3นะครับที่เป็นรูปบิตคอยนะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการดูคลิปวิดีโอนะครับเพื่อที่จะรับบิตคอยเพิ่มนั่นเองนะครับนี่กดดูไปเลยนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเราดูโฆษณาหรือว่าดูวิดีโอจบแล้วเนี่ยมันจะมีให้เรากดเคลมด้านล่างนะครับเราก็กดเคลมไปเลยนะครับมันจะทำการสุ่มให้นะครับ โอเคนะครับก็ได้รับมาอีก32ซาโตชินะครับกด continue ไปนะครับแอปนี้เนี่ยเราจะกดเคลม Bitcoin ได้ทุก1ชั่วโมงนะครับประมาณ58นาทีนะครับก็ให้เราเข้ามากดเคลมได้เลยนะครับทุก1ชั่วโมงนะครับมันเล่นไม่ยากนะกดเคลมทุกชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมีเวลาว่างนะครับผมถ้าเราไม่มีเวลาว่างก็เอาเวลาที่พักเบรกนะครับช่วงเที่ยงช่วงเย็นนะครับก่อนนอนเนี่ยก็กดได้นะครับมันใช้เวลาทำไม่นานนะครับแป๊บเดียวนะครับผมไม่ถึง10นาทีด้วยซ้ำนะครับต่อ1ชั่วโมงนะครับต่อมานะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้กรอกลิงก์กระเป๋านะครับก็ให้เรากดไปที่รูปฟันเฟืองด้านล่างนะครับกดเข้ามานะครับ เมื่อเรากดมาแล้วนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้กรอกตั้งแต่ตอนที่สมัครนะครับมันจะมีคำว่า change account นะครับผมก็ให้เรากดไปตรง change account ก่อนนะครับมันก็จะให้เรากรอกอีเมล กรอกลิงก์กระเป๋านะครับถ้าใครกรอกแล้วตั้งแต่ตอนที่เราสมัครนะครับก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับหรือใครที่อยากเปลี่ยนกระเป๋าเนี่ยก็สามารถมาเปลี่ยนได้นะครับกดตรงรูปดินสอ2อันนี้นะครับอันแรกก็จะเป็นอีเมลอันที่2ก็เป็นลิงก์กระเป๋านั่นเองนะครับในส่วนของหน้านี้นะครับผมมันก็จะมีในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับนี่กดไปที่ Payment History นะครับ ผมได้ถอนไปทั้งหมด3ครั้งแล้วนะครับผม3ครั้งแล้วนะครับครั้งแรกนะครับเมื่อล่าสุดนะครับ ครั้งล่าสุดก็คือวันที่16นะครับผมครั้งแรกเนี่ยก็คือวันที่2นะครับวันที่2นะ แล้วก็วันที่9นะครับแล้วก็วันที่16นะครับผมของกุมภานะครับนี่แบบนี้นะครับผมก็จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะครับก็สามารถแนะนำได้นะครับมันมีคำว่า referral ตรงนี้นะครับผมนี่มีลิงก์ตรงนี้นะครับแนะนำเพื่อนได้นะครับผมการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะได้ ยอด Bitcoin เนี่ยจากเพื่อนนะครับ 10% นะครับผม 10% นะครับเขาจะให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะก็ไปแนะนำได้นะครับประมาณนี้นะครับการจ่ายเงินเนี่ยจ่ายแบบออโต้นะครับตามที่ได้แจ้งไว้เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของราคาของ Bitcoin Cash นะครับโอเคนะครับผมก็อยู่ที่กระเป๋า Bitkub นะครับเราจะใช้ Bitkub หรือว่า Satang Pro ก็ได้นะครับในการเก็บเหรียญ Bitcoin Cash นะครับผมตอนนี้นะครับ Bitkub เนี่ยก็ยังปิดปรับปรุงในเรื่องของการสมัครสมาชิกใหม่อยู่นะครับก็ให้เราไปสมัครที่ Satang Pro ก็ได้นะครับผมหรือว่ากระเป๋าอื่นๆก็ได้นะครับสำหรับ Satang Pro เนี่ยผมได้สอนไปแล้วนะครับผมไปดูกันได้นะครับในช่องนะ เรามาดูที่ Market นะครับ ตอนนี้ราคา Bitcoin นะครับ BTC นะครับ Bitcoin ขึ้นไป 1,500,000 บาทแล้วนะครับผม ตอนนี้ราคาก็น่าจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับ Bitcoin Cash นะครับ หรือว่า BCH นะครับผม BCH ก็คือตัวนี้นะครับ BCH Bitcoin Cash นะครับผมอยู่ที่ 22,000 ต่อ 1 BCH นะครับ ราคา Bitcoin ของ BCH เนี่ยขึ้นอยู่นะครับผมขึ้นมากๆเลยนะครับ จากเมื่อก่อนแค่ 16,000 นะครับ 16,000 15,000นะครับ นี่ขึ้นมา 22,000นะครับ ก็ถือว่า ดีเลยนะครับกำลังดีเลยนะครับผม ตอนนี้ราคา Bitcoin ก็น่าจะขึ้นลงตลอดเวลานะครับ Ethereum นะครับก็ขึ้นนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูที่กระเป๋านะครับ ที่เงินเข้ามานะ ตอนนี้นะครับ BCH ผมมีอยู่ที่ 0.002 นะครับ ก็ประมาณ 54.77 สตางค์นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูที่ประวัตินะครับ ไปดูที่คริปโตนะครับผม ก็ตรงนี้เลยนะครับ BCH นะครับผมนี่ยอดที่เข้ามาล่าสุดวันที่ 16 นะครับ จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าแอปจะไม่จ่ายนะครับผมแอปจ่ายเงิน 100% นะครับ ก็ถ้าเรากรอกลิงก์กระเป๋าไว้เนี่ย มันก็จะจ่ายเงินแบบอัตโนมัติให้เราเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ทำก็รีบไปทำนะ ลองไปทำดูได้ มันทำง่ายมากนะครับผมไม่ยากเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ผมได้นะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ